ดิววันนี้ต้องคุยกันให้รู้เรื่องนะอย่ามาฝืนเลยไม่มีประโยชน์
ก็ดีเหมือนกัน วันเวลาไม่ทำอะไรให้มันดีขึ้นมาเลย
แรกๆปิ่นก็นึกว่าเป็นความรักที่ลงตัวมีความสุขแต่อยู่ไปกับไม่ใช่เลย
เป็นเพราะปิ่นไง เป็นเพราะปิ่นน่ะที่ไม่เหมือนเดิมไง
ไม่เหมือนเดิมยังไงพูดมาให้หมดนะเดียว
นั่นไงเห็นไหม เพราะแบบนี้แหละ เวลาดิวอ่ะพูดเรื่องของเราทีไรอ่ะ ปิ่นต้องลงเสียงแบบนี้ทุกทีเลย
นึกถึงอนาคตถ้าอยู่ไปก็คงจะเป็นแบบนี้ตลอดไป
เป็นเพราะพ่อแม่ใช่ไหม เพราะพ่อแม่ใช่ไหม ที่เป็นต้นเหตุที่ทำให้ปิ่นต้องเป็นแบบเนี้ย อุ้ย ดิวก็เสียใจนะ แต่ทางของเราอ่ะ มันทำให้เราต้องจากกัน แต่ดิวอ่ะ จะเก็บสิ่งดีๆของเราไว้ ดิวรักปิ่นนะ